เอออย่า จ้ะ อ่ะ หน่วยปราบปรามกองปราบปรามหน่วยปราบปรามกองปราบปราม โอเคนะวันนี้ นี่ปลาที่เราตก หว่านแหแล้วก็ตกกันมาได้วันนี้ครับ
ยางแบนไง
อ๋อเอออ่ะโอเคโอเค
ไปไหน มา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 
ฝากไว้หน่อย
โอเคไปนู่นนะเจอกัน
ได้
พูดจริงทำจริง
เฮ้ย สวัสดีครับ
บ้านเขาก็จะประมาณเนี้ย pattern ของมัน เหมือนกับว่าไม่รู้ดิเขาชอบแนวเนี่ยหลังคาหลังคาอะไรวะเดียว ไป แบบ
เรื่องอะไรวะเรื่องวัว วัว
ต่ำไว้กระโดดฟ้า
เออใส่รองเท้าเลยแฟชั่นมากเลยเนี่ย
นี่มันนิ่งอย่างนี้วะ
มองไม่เห็นเลยน้องอยู่ข้างใต้
ศูนย์บริการ นักท่องเที่ยว ของระลึกอยู่ตรงนี้ก็มีนะครับ ขณะนี้เราอยู่กันที่ปราสาทหินพนมรุ้งพิมายนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ บุรีรัมย์ครับ
คนละลูก
พอแล้วมั้ง
ขึ้นไปอีก ขึ้นอีก
โอ้โห วางไว้ก่อนแล้วนะ ยังไงมา เอามา เอามา
ใส่เพลงอินเดียนะโจได้ไหมแต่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  มีข้างคาวด้วย เอาครับผม
อ้าว เอาใหม่พูดเมื่อกี้ขออีกที
หนุ่มคนกรุงมายกขาวครับผม
โอเค
จัดไปครับ
เอา
อ้าว มา ไป
เสียงมึงไม่ใช่หนุ่มกรุงนะเสียงมันหนุ่มกาญ
อ่ะ <laughs> อ่ะไป
เอ้ย
ดีครับพี่
สวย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 
ตามตาม
ไม่ต้องใส่รองเท้าหรอก เดี๋ยวก็เดินเข้ามาใหม่
เรามันคนแบกของ
มาใช้ชีวิตไทยบ้านนะครับวันนี้เรากำลังจะเอาข้าวไปขาย
เมื่อกี้ไม่แบกงี้วะ
พี่ ช่วยพี่เขาแบกมาแล้วเนี่ย
เอาไปแบกงี้
แล้วนะครับ